สวัสดีครับ มนตรีสายฮาครับ ยืนยันตัวตนครับผม สวัสดี มื้อนี้วันที่ 20 สิงหา กันยา สิงหากันยาบ่ อากาศร้อนๆ ครับ มื้อนี้ฝนบ่ตกเลย ตลาดบางมะกอก กรุงเทพฯ ครับ คนรู้จักมังคุดบ่ครับนี่ เดี๋ยวผมสิมาทายมังคุดลูกเนี่ย หน่วยเนี่ย ข้างในนี่มีจักเม็ดครับ ข้างในเนื้อมันเนี่ย มีจักเม็ด มีจักใน มาเล่น มาทายกันสนุกสนุกเบิ่งครับ นี่ เดี๋ยวทายเสร็จ เดี๋ยวสิแกะ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งครับ ผมมีเทคนิคดีๆ เอาไปเล่นกันครับ นี่ครับ ตูดมัน ตูดมังคุด เห็นบ่ครับ นี่ มีจักอันครับนี่ นับเบิ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ อยากสิรู้ว่าข้างในนี่มันมีจักเม็ด นับเบิ่งอันนี้ครับ มันน่ะ นี่ มีอยู่เจ็ดแฉก เจ็ดอัน
ตลาดบางมะกอกเนี่ย
นี่ครับ เอาไปทายเล่นกันได้เด้อ เล่นวงเหล้าทายเล่นกันได้ครับ นี่ครับ มีอยู่เจ็ดแฉก เจ็ดอัน บ่ต้องนับหม่องนี้นะครับ หม่องนี้บ่เกี่ยว บ่ต้องนับขวดมันนี่ อันนี้นับตัวนี้มีเจ็ดงิมเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งครับ แม่นบ่
อาจจะเก็บความร้อนหรือเปล่า
นี่ครับ ใช่ เห็นบ่ นับเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอันบ่ครับ <laughs> นับเบิ่งดีๆ ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้อันหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่เห็นบ่ครับ เจ็ดอัน เจ็ดเมล็ด นี่ครับ เห็นล่ะ เจ็ดอัน นับหม่องนี้ครับ นับขวดมันเนี่ย ครับ มีจักอันครับ นับไปเลย ข้างในนี่บ่มีพลาด เอาไปเล่น เอาไปเล่นกันครับ เกมมันๆ เกมแบบวงเหล้าครับ วงเหล้าเอาไปเล่นกินเหล้าได้ครับ สบายสบาย หวาน กินมังคุดมีประโยชน์ครับ <coughs> หวานครับ เอาไปเล่นกันเด้อครับ จอมยุทธมนตรี ขอบคุณครับ